รางวัลออสการ์เกิดขึ้นได้ยังไง กับหนึ่งในรางวัลอันเป็นการแสดงถึงความรุ่งโรจน์ความสำเร็จของโลกภาพยนตร์ที่หากจะย้อนกลับไปถึงที่มาของรางวัลนี้ต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด ที่มีการจัดตั้งสถาบันภาพยนตร์ซึ่งหลังจากการก่อตั้งก็ได้มีการพูดคุยถึงการมอบรางวัลให้แก่วงการภาพยนตร์นี้ไว้แล้วซึ่งมีหมุดหมายการให้รางวัลนี้เพื่อต้องการยกย่องความสำเร็จด้านการสร้างภาพยนตร์ที่โดดเด่นและกระตุ้นให้เกิดความเป็นเลิศในทุกแง่มุมของการผลิตภาพยนตร์แต่ณตอนนั้นยังไม่ได้มีการดำเนินการเนื่องจากปัญหาด้านโครงสร้างต่างๆจนในเดือนพฤษภาคม หนึ่งเก้าสองแปด สถาบันจึงอนุมัติข้อเสนอของคณะกรรมการที่ต้องการที่จะมอบรางวัลทั้งหมดใน สิบสอง สาขา โดยรางวัลนี้มีชื่อว่า Academy Award of Merit และใช่ครับนี่คือชื่อรางวัลดั้งเดิมของออสการ์ซึ่งมีการจัดพิธีมอบรางวัลนี้ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หนึ่งเก้าสองเก้า ที่สมาชิกทั้งหมดของสถาบันนั้นมีสิทธิเสนอชื่อเข้าชิงในทุกสาขา โดยภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลต้องเป็นเรื่องที่ออกฉายระหว่างวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หนึ่งเก้าสองเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งเก้าสองแปด โดยในช่วงแรกระบบการเสนอชื่อและการตัดสินยังไม่เหมือนปัจจุบันและผู้เข้าชิงบางคนถูกพิจารณาจากหลายผลงานในปีเดียวโดยชื่อของรางวัลนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นออสการ์ได้ยังไงมันก็ไม่ได้มีระบุชัดเจนครับว่าเกิดขึ้นในตอนไหนแต่ก็มีทฤษฎีหนึ่งที่บอกว่าชื่อนี้มีที่มาจากซิดนีย์สกอลสกี้คอลัมนิสต์ฮอลลีวูดที่มาเข้าร่วมงานประกาศรางวัลในปี หนึ่งเก้าสามสี่ ใช้คำนี้เพื่อพูดถึงชัยชนะครั้งแรกของแคทเธอรีนเฮปเบิร์นในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมโดยคิดว่าพิธีมอบรางวัลนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราและต้องการที่จะลดทอนความขึงขังนั้นลงในคอลัมน์โดยการนำชื่อออสการ์มาจากออสการ์แฮมเมอร์สไตน์ที่หนึ่งซึ่งเขาคนนี้ก็คือเจ้าของโรงละครที่เคยเป็นตัวตลกมาก่อนมาเพื่อล้อเลียน